กันกล้วยครับ ก็ตอนนี้น้องข้างบ้านผมเข้ามาเล่นด้วย
เฮ้ยบอกชื่อไปดี
มันชื่อพัตเตอร์ เอ้ย มาดิน้อง หมู่บ้านไปทางไหนล่ะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้น้องข้างบ้านก่อน
พัตเตอร์
นั่นไง เจอแล้ว สักครู่
ใครที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
นะแป๊บหนึ่งนะครับน้องข้างบ้านผมกำลังมา
เพราะตอนนี้เราอยู่ เรียกพอตเตอร์ก็ได้ ไม่ต้องเรียกน้องข้างบ้าน
เออ ก็ได้ พอตเตอร์กำลังเดินมา เออ
โอ้ยเจ็บอืมมันเป็นบ้านที่ลับมากครับ อันนี้
อืม
ขออาวุธสักอาวุธดิ เออ ไปละ พอแล้วแค่นี้นะ เราเราต้องการแค่นี้
อาหาร เรียบร้อย น้องข้างบ้านผม
ทำไม
เอ้ย พอตเตอร์มันอันนี้ พอตเตอร์มันหลุดจากเกมเพราะโฆษณา โอ้ยว้าวซะ
ไอโฆษณาบ้า โฆษณานี่โคตรบ้าเลยครับ
เกลียดโฆษณากดหนึ่ง
ไม่เก็ตโฆษณากดสอง
นี่ไงมาแล้วเห็นชื่อมันยัง
อ่านำนำนำอืมทำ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 เออนี่ไงอยู่นี่
กินแฮมกินอันนี้ก่อน แกกินอันนี้ก่อน แล้วก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ เปิดผิดอัน
อือแล้วเป็นเพราะโฆษณา
กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรง
กดนี่
โอ้ย มันหลุด อ้าว ผมก็หลุด
รอกันกล้วยครับ
มาแล้วเนี่ย มาก่อนเองอีก
อือรอด้วย
อืมไม่อย่าพึ่ง ไปครับ ไปครับ ขนมปังก่อน
โอ้โหเธอนี้ให้เราค้าอย่างเดียวเลย
ครับได้เจ็ดอันขนมปัง อืม ไปลงเหมือง
อีกแล้วอีกแล้ว
เมาพิกเอ็ก อ้าว โฆษณา เป็นล้าน
นี่นี่อะไรวะ
อย่า อย่าไป
ไม่เป็นไร
หลุด
ไม่หลุดมั้งก็หลุดเป็นอย่างที่พูดนะครับก็อย่างที่เห็นครับคือหลุดอย่างเดียวครับไม่มีเดินไม่หลุดเลย
เมา pickaxe ไอ้น้อง ก็แอบไป craft มาแล้วโคตรเยอะ
เดี๋ยวไป
มาเอา pickaxe สามอันมาช่วยขุดด้วย
เอามาเอ้ยเอกไป
ไปเอาอีก
เอา
น้องข้างบ้าน
ต้องไปเอาสามวันเรือ
เอาไป
กูว่าเรียกกูว่าพอตเตอร์ก็ได้
มาสิไอ้พัตเตอร์ ปิวปิวดิวตุยตุยมาตุยตุย
ทำไมมันลึกจังวะ นี่ห้องอะไรเฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องครับ
ไม่มีอะไรห้องพักเฉยๆ
สับสปีด มาดูกันครับใครจะวิ่งเร็วกว่ากัน
ถึงแล้ว
เอา ก้าหันมาดูเราหน่อย
โอ้
ว้าว
โอ้ยอะไรเนี่ย ขุดเป็นฟันปลาเลยเตอร์แยกไปอีกทาง เตอร์แยกไปทางนู้นแยกไปทางนู้น
โอ้ยเราไป ทางไหน
นี่ทางนี้ทางนี้
ผมแกะโฆษณาที่สุดเลยครับ
เนี่ยเตอร์แยกไปทางนี้แล้วไปอีกทางเตอร์แยกไปทางนี้ที่เราขุดให้ เดี๋ยวเราไปทางนี้
แล้วถ้าสมมติเจอเพชรอ่ะ
ก็อย่าเพิ่งขุดบอกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเก็บเอง
ใช่ โอ้ยอย่าเพิ่งคำหยาบไปน้อง
ครับทุกคน
โอ้ยเจอ
วันนี้อี
ถ่าน
พี เท่าไหร่แล้ว
เอ้ยมาเอาอันนี้ก่อนลืมให้
อี พี เท่าไหร่แล้ว
มาเอาทอดก่อนลืมให้
อี พี เท่าไหร่แล้ว อี พี เท่าไหร่แล้วนะ อี พี สี่ป่ะ
เอาไปสิบอันเอาไปปักด้วยเวลามืดๆเช่นตรงเนี้ยปักได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงนั้น
อี พี อี พี อี พี เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนกัน
มันสี่มั้งเอ้ยลาพิส
หายากนะลาพิษอะ
โอ้ยครั้งแรกว่ะ ทุกคนมันเจอลาพิสครั้งแรกในไมน์คราฟที่เล่นมาตอนนี้ก็กำลังหาเพชรอยู่
เออ
เรียบร้อย น้องข้างบ้านโดนโฆษณาบุกอ้า
โฆษณาบุกบ้าน
โอ้ยโฆษณาบุกโลกครับทุกคน
เรียบร้อยครับเอาต่อครับทุกคน ผมเข้ามาแล้ว
เออวางต้นได้แล้วนั้นมืดแล้วมัน
เดี๋ยวค่อยวาง
วางเลยเดี๋ยวผีเกิด
แสงมันไกล เฮ้ยเราเจอไอ้นี้มันเป็นในไอ้สีเหลืองฟ้าอะ
เราขุดไปเถอะ
เอียงว่ะ
เอาไว้ล่อสายฟ้า เออเอาไว้ทำที่ส่งทางไกลด้วย
ตัวนี้อะไรแหวกนะ
โอ้ฐานโคตรเยอะ โอ้โห ฐาน
โอ้ยก้าเราเจอไอ้นี่
คูดคูดคูดเล่เล็กโอ้ my god
เราเจอแร่เหล็กครับทุกคน ผมโชคดีมาก
ผมก็เจอลาพิส
ก็โชคดีเหมือนกันวันนี้แปลกนะทุกคน โชคดีเป็นแปลกๆ
เนี่ยทำไมเปิดเองเตอร์ทำไมประตูเปิดเอง
โอ้ เปิดตรงนี้
โอ้ยโอ้ยเจอเหล็ก
อุ้ยโชคดีอ่ะ เฮ้ยเราจะทำ
ไหน อ๋อไปเดี๋ยวไปลุยถ้ำอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ใจกำลังมาสำรวจอยู่นะ
ฮะลงแล้วเหรอ
ยังไม่ลงนี่ขึ้นอยู่ด้านบนเนี่ยกำลังมาดู
ขุดไปหมด เตอร์ขุดแยกไปอีกทางก่อนก็ได้ถ้าไม่ค่อยไปสำรวจทีหลัง เพราะว่าเรายังไม่พร้อมยังไม่มีโล่ยังไม่มีอะไรพวกนี้เลย
ไม่เป็นไร ไม่เรามาขุดไอ้นี่เฉยๆ
เผื่อซอมบี้บุกมาหาตายเลย
เดี๋ยวขอลงไปด้านล่างเฮ้ย
ปานา
ก็เราเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหน
มันเป็นเถาวัลย์
อย่าอย่าอย่าไอ้น้อง อืม
ซอมบี้ ทุกคนช่วยผมด้วย ตอนนี้ผมเจอซอมบี้และถ้ำตอนนี้ผมต้องหนีก่อน แล้วจะขุดไปอีกทางอีกทางนะ
อะไรนี่
เราจะเปิดทางให้กว้างกว่าเดิม
<gasps> โอ้ยเจออีกแล้ว แร่ล่อสายฟ้า
หาง่ายนะ
โอ้โอกาสเกิดโคตรเยอะเลยแหละแร่นี้บอกไว้ก่อน
ก็ก็ทำได้อยู่นะ เด็กใหม่ก็ทำได้อะอยากบอกอะไร เด็กอนุ
เฮ้ยบอกว่าอย่าพูดคำหยาบ
เด็กอนุอะไร
โอ้โหเจอเหล็ก ตึมตึม
นี่กูโดดแกล้งอีกเลย
<laughs> ฮ่าฮ่า
ทุกคนช่วยผมด้วย ผมไม่ไหวกับโฆษณาแล้วใครเป็นเจ้าของโฆษณามาเดี๋ยวผมต่อยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงซอมบี้เตอร์หยุด อุ้ยซอมบี้เกิดบนข้างบนพอเตอร์
แล้วการไม่คุณจะคุยอะไรกันดูไม่ได้
อ่าว่าคุยอะไร ก็ เออลืมแล้วทักทายเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง GWY น้องก้านกล้วยครับ หรือทักทายไปแล้ว ช่างเถอะ
ทักทายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าภาคที่เท่าไหร่
อันนี้เป็น Minecraft ภาคสี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ฆ่า Ender Dragon เลย ยังไม่เจอเพชรสักก้อนเลยด้วย
ถ้าเจอแล้วจะไปช่วยกันตีแล้ว
ความหวังหมู่บ้าน
แล้วมีอันนี้อยู่ไม่เท่าไหร่แล้วกัน
อืม
ซอมบี้ ซอมบี้น่ากลัวจังเลย เจอได้ง่ายมากเลยครับที่เลือกสายฟ้า
ไป
ไปไหน
พร้อมลงถ้ำยัง
อุ้ย
ลืมอัด
เอาใหม่เปิดช่องใหม่
เออช่างไม่ไม่ไม่เป็นไร ไม่หมายถึงลืมอัดช่วงที่เดินมาตรงเนี้ย ไป พร้อมลงถ้ำแล้ว
แล้วตอนนี้อัดยัง
อัดแล้ว มาทุกคนตอนนี้ อุ้ย เจอเหล็ก เอ้ย ไม่ใช่เหล็กเถาวัลย์
ตะวัน
ชอบนึกว่าเถาวัลย์เป็นเหล็ก
อันนี้ที่นี่เราปักไฟไว้ให้ เดี๋ยวซอมบี้จะเกิด
เตอร์กดย่อตรงนี้เตอร์กดตรงนี้เตอร์กดตรงนี้
เห็นแล้ว สไปเดอร์แมน
กันตก
ใกล้ๆเราสไปเดอร์แมน มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ
โอ้ย สวยแล้วเตอร์
ทำไม
skeleton อยู่ที่เตอร์
จริงเหรอมันทำอะไรเราไหม
แล้วเตอร์อยู่ไหนอ้าวอ๋อเตอร์ออกจากเกม
หลอกทัน
อ๋อนี่เจอแร่เหล็กแล้วไปเอามาดีไหม
เดี๋ยว skeleton
เฮ้ยสเกลสเกลอยู่ไหนไอเกล เอ้ย เตอร์ระวังหลังเตอร์เตอร์เตอร์โอ้ไม่ โอ้ย
เราออกทัน
โอ้ยชิบหาย
ทำไม
โอ้ไม่ได้ออก นี่ชั้นสี่ครับ ตาย เตอร์เร็วรีบเข้าเกม
กล้ารีบเข้า ทุกคนครับตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้ยตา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 ย เตอร์เข้ายังเตอร์เข้ายัง
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
เตอร์เร็วเตอร์กำลังจะตาย
แต่ไม่ รอดแน่
เออ
เฮ้ยแมงมุม เยี่ยม
อืม หักเลย เตอร์ใช้ pickaxe อันต่อไป ดีนะเจอ skeleton ก่อน
ทุกคนครับผมต้องขึ้นไปเอาไฟต่อ มีไฟไหมกัน ที่ด้านบน
มีอยู่ห้าอันเดี๋ยวแบ่งให้
ก่อนหน่อยสักสองอัน
แป๊บนึงขอมาเอาเหล็กก่อน โอ้ โฆษณาบุกโลก
อยู่ด้านล่างเหมือนจะเป็นน้ำ
โอ้
และมี skeleton อยู่
มันจะยิงใครด้วยด้วย
เหมือนว่าจะยิงก้านออกแล้ว เราเจอเรื่องใหญ่แล้วทุกคน
ว้ายยิงไม่โดน
การกระโดดมาที่เราเลย
ไม่ได้เราขอคุณเหล็กก่อนเหล็กสำคัญ
เราได้สร้างสะพานมาให้เราเดินแล้ว อุ้ย
เอออย่าตายนะ
ผมไม่ตายหรอก
เดี๋ยวไปขึ้นด้านบนก่อนไปคราฟโล่อะไรพวกนี้ก่อน ไปเตอร์
เราเราจะไม่ยอมให้สกิลยิงเรา
เตอร์ไป เตอร์
เราสร้างเราขอสร้างสะพานก่อน
เตอร์เร็ว
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวลงก่อน
เดี๋ยวฮีโร่บายด่าตาย
ไอ้เหี้ยทำไมมัน
งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาอัดต่อภาคห้า